ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้มาพบมาพ่อเฮา
โดยสบายดี
<laughs> โดย
เออแม่นเป็นเจ้าแหละนะ
แมน วันนี้ก็อยู่
ที่เก่าที่เดิม
ที่เก่าที่เดิมพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแมน
บ่มีหยังเปลี่ยนไป
แต่มื้อนี้เพิ่มเติมกับมีหมู่คู่มาอีก
แม่น
มาอีกสามคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยว <laughs> ว่าสิมีไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้เนาะหมู่คู่ของเฮา หมู่คู่บ่เตียงบ่แม่นหมู่คู่เฮา <laughs> เว้าเล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เว้ากะบ่ได้หัวเพิ่นว่า
หัวลายสิว่าอีกนะ
แม่น
หัวลายก็ผิดได้เสีย
อย่า อย่าเผาดราม่าสะท้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง แค่นี้เฮาก็เครียดสิตายแหละ <laughs> ยังสิมาให้
แล้วยังเฮ็ดหยังเนาะหันกันนั่ง
แม่นยังสิไปให้เฮาดำ มาดราม่าเฮาอีกก็ยังเครียดตืมแน่นอนพ่อแม่พี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ดีใจเนาะที่เขามาเบิ่งที่เขามาเม่น <laughs> เดี๋ยวสะทองสิหันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีไผแน่มาเมื่อนี้พ่อแม่พี่น้อง แม่พี่น้อง สะทองสิดึงเขามาใกล้ๆเนาะ สี่นมเพิ่นคุยกันอยู่ มี บ่าวลาวเนาะ กับบ่าวจันลุงเฮิมพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นคุยผู้
เออบ่อยว่าไล่มัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นกินเด้
อืม
ปล่อยไปก็คือเก่าเนาะมันเป็นอาหารหั้นนะ กับบ่ติเพิ่น
อันเอิญน่ะปล่อยไล่เอิญน่ะปล่อยไล่เพิ่นว่า
แม่น แม่น คือกบคือเขียดเพิ่นก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
แม่ อยากอยู่ต้มเอิงแบบไข่
คืออึ่ง แม่น เนาะ อยากกินอึ่งไข่เนาะ
สดน้ำเปรี้ยวๆเลย
แม่นต้มแบบสมๆแน่เนาะ
ใบมะขามอ่อนเนาะ
แม่น แต่ว่ามื้อนี้คือสิต้มบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอึ่งเนาะเพราะว่าทางเบาลี เพิ่นบ่ให้ต้มพ่อแม่พี่น้องลุงเฮิมเข้าใจผิดแล้วที่เพิ่นซื้อมามื้อนี้ <laughs> เพิ่นมาอุตส่าห์ห้องบักดังๆว่าเอามาฝากชาวทองให้ชาวทองต้มเพิ่นว่า ฮู้บ่เบาลีสั่งชาวทองในใดอย่าเฮ็ดนะว่า
อยากเฮ็ด
มาแบบบ่ได้บอกว่าเสียงดังผมได้เดี๋ยวนี้มามาบอกว่าอย่าเฮ็ดเด้อ
หมดเลยบ่ได้กินครับ
แมนทางลุงเฮิมว่าอันสาวท้องต้มเด้อว่าสนะให้สาวท้องสายกินเฮ็ดเพิ่นว่า ทางเบาลีมาบอกบาทเดียวอย่าลดว่ะอย่าเฮ็ดว่ะ แล้ว แต่สาวท้องก็ตอนแรกสาวท้องก็ยังไม่ได้รับปากภายนอกว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็คือเพิ่นห้องบอกนั่นแหละเนาะ พอบอกว่า อย่าบอกนะว่าอึ้งเป็นว่ะก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้ดอกว่ะ <laughs> แม้แต่หมดตัวน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวทองจับออกจากข้าวปุ้นเบาลี่ยังให้สาวทองเนาะว่าสาวทองขามันว่า แท้จริงมันติดน้ำเส้นข้าวปุ้น
นี่สิเจ็ดกับปุ้น
แม่น มันติดน้ำเส้นข้าวปุ้นเนาะเพิ่นเห็นแหละเฮาก็จับออกมันผัดติดน้ำเส้นข้าวปุ้น หมดมันผัดตายบัดนี้โอ้ยมาเว้าเฮาว่าเฮาขามันว่าซั่น จักสิว่าซำใดเออ
มีไข่มะเร็งเพิ่นซื้อมาอยู่ไข่มะแดง
ถ้า ถ้าไข่มดแดงนี่สิได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้อง อืม อย่าบอกนะว่าไข่มดแดงมันแม่มันยังบ่ตายอีก ก็สิได้กินอยู่แล้ววะเนาะ โอ้ สีนมเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ ทางนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วเพิ่นว่า
อู้จอกจอกดูกระดิ่นเพิ่น
เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ
แม่นบ่ได้กินข้าวเลยกินตั้งแต่นั้น
ใจจดใจจ่ออยู่โอ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง้บ่
ไปได้กินเพิ่นเพิ่นเล่าเพิ่นสิมา
สาทองอีกแล้ว
มาต้อนเธออีกละ
ว่าคือ
ข่อยเบิ่งเบิดเลยเด้อข่อยเบิ่งเบิดแล้ว สุเจ้าว่าหวานอึ้งนะมันตะเปาะตะแปะข่อยว่าดีนะยังเป็นตะเปาะตะแปะข่อยว่าถ้าว่าอึ้งลึงนิ่งนะ เสร็จรถมื้อนี้
หลายอย่างอยู่เลย
อืมมาแล้วมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้อันว่าอันนี้น่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ็ดอึ้งในกระมังเฮ็ดตะเปาะตะเปะแบบเป็นตะฮักคือจะท้องนี่นะเอาซื้อไปจะท้องต้มกันดอกว่ะ
อ่า โดยสบายดีวัดทุกคนเนาะสบายดีสบายดี
โดย
สบายดีสบายดี
โอ้สิเจ้ามาอยู่นี่มะม่วงน้อยจะชีวิตเลยเนาะ
แม่ลุงเฮิมเบิดแล้วงานนี่นะ
กินตลอดเลยยังวะ
กินโคเมอร์บ่อยู่นี่นะ
นี่
กินคูเมอ
มะม่วงแล้วจนหลอดพี่น้องเลย
ลุงเฮิม
ไข่มดแดงโดย
พูดต้นนั้นกะจนเบิดเด้
ต้นไหนต่ำๆนั่นก็
เออ โพดโผสิเจ้าเนาะ
เห็นเพิ่น
เว้ย
ไป
เจ้าเจ้าอย่าว่าโพดโพข่อยว่าว่าลุงเฮิมเด้อไปลักว่ะบอกเราเลยมั้งน่ะ
กินเฮาก็มานี่นะ
ปลาบ่ลิ้นอะไรอันนี้
กินอย่างเดียวเนาะ
ปลา
ส้มปลาเรา
ปลา
ส้ม
ดีเลย
กับปลาเนี่ยยอมแล้ว
ปลา
ปลาบอดี้
น้อง
กินบ่ได้บ่
อันอันนี้ยังนี่นะ
อ่ายกอันผักหวานผักหวานกับไข่มดแดง
มักสลี
อ๋อผักหวาน
เฮ็ดให้กินเด้อสองห้องเด้อ
เอา
โดย
แกงแกง
แกงผักหวานใส่
แกง
ใส่อันนั้นนะเลยไข่
ไข่มดแดง
โดย
หมดแดงเลย
มาแล้วก็ใช่รถเนาะ
อันนี้ขนมพ่อแม่พี่น้องขนมปาน
คือว่าและเซฟเนาะอยู่เนาะ
มาแล้วก็ใช่รถเราคือว่าแล้ว
มันติดสายเพิ่นเด้
ดีน่านบริชื่อหยามาฝากก็อีกมื้อนี้
เนี่ยใช่ มกหม่ำบ่แม่ยังอันนี้
เออ
<laughs> พวกมัม
แม่นแม่นมั่มมั่ม
มั่ม
โอ
มั่ม
บ่แม่นหม่ำจุกมุกเด้อพี่น้อง
้
ดังไฟเลยลุงเนาะ
ว้าบ่ได้ดัง
หรือว่าบ่ได้ดังบ่ลุง
หม้อไฟฟ้า
บ่ได้ดัง
มีหม้อไฟฟ้า
มี
หม้อไฟฟ้า
ทอดทอด
ทอดเลย
โดย
โอ้ขักแล้ว
อันนี้
หม้อไฟฟ้า
ขนมป้าน
ขนมปาน
ขนม
ซื้อมาฝากคือเก่าพี่น้องเอ้ยื
อ ม
คือมันกับ
ว่าว่าสิบอกอยู่ได้นี่นะ
อันนี้เพิ่นตัวเพิ่นแถม
บ่เพิ่นแถมเพิ่นแถมได้
ผู้ใดซื้อผู้ใดซื้ออันนี้
คอยซื้อตัวนี้
นี่น่ะ
เอาไว้จันชื่อ
บ่จัน
อันนี้นี่เพิ่นแถมเบาลี
อืม
อ่าอันนี้ลุงเฮิม
นี่เป็นแถมบ่
แม่นแม่นเพิ่นแถมให้
เป็นเทมไหมเนาะ
แล้วก็ขนมมันก็เพิ่นแถมให้
ว่า
ใจดีเด้อันมาอ่าพี่น้อง
ใจดีแม่ตู้น่ะเนาะ
อ่าแต่ว่าในค่าแข่งขมวน
คอยว่าสิบอกให้ซื้อมาให้กินอยู่ได้อันนี้นะ
เอ้า
แม่นบ่ว่าสิบอกอยู่บ่
แมน
เจ้าก็มากินอยู่
อันนี้
กะกะกะคิดในใจว่าโอ้คนคือสิซื้ออยู่หรอกว่ะ
ว่าสะทอ
อ่า
คิดอะนะ
มั่นใจบ่
แมนเพราะว่า
มั่นใจแล้วนะ
รอบก่อนเพิ่นยังซื้อมาให้หนนะก็ได้ว่าคือสิได้กิน
เฮาเฮาว่าเฮาเอาเฮาเอาเฮาเอาแสนหนึ่งแม่ค่าเพิ่นอยู่ใส่วัด
ฮะ เด้ฮะมองหันนะลูกอ่า
อ๋ออยู่พี่นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
ยัง
นี่
อ๋อ
บ่มีมี
มั่ม
หม่ำ
โตแห้ง
มั่มมั่ม
เนาะ
โตบ่แห้งเด้เราอันนั้น
โดย
โอ
แม่น้ สองสองรูปแบบพี่น้อง
เบิด ค่าน้ำมัน
ถุงละห้าสิบบ่
ช่วยกันเติมบ่ไผเติมได้ไหน
โอ้ยบ่จันบ่
โอ้ยครับบ่เป็น
โอ
จันเติมลุงว่าสิออกซอยเพิ่
หยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
้
นบ่เอา
ก็ต่างขึ้นมาเดี๋ยวจะ
อื
โดยโดยโดย
ให้ลุงเพิ่มเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ได้ดอก
ม <laughs>
โดย
อืม
โดย
บ่ยาก
ฟังเสียงนะโดย
สั่นเลยดิ
พี่น้องพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ว่า
โอ้มันกับ
ในมาฮอดจอดถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมากับสีค่ำๆมืดๆเนี่ยเนาะ
แกงผักหวานใส่ไข่
พอดีแล้ว
หลาย
ดี
มดแดง
ชั่วโมง
พอดีแดด
เนาะ
พอสมควรเนาะเนาะ
อ่อนพอดีงาม
นอนเลย
ว้า
อาบน้ำนอนเลยเนาะ
ว่าจัน
ขึ้นเหนียวแท้พี่น้องเลย
มัน
มันยังใหม่เพิ่นว่า
มันเหนียวได้เบาเลยมันยังใหม่
ที่ห่อของมันแบบนี้
อืม
อืม
<laughs>
ใช่ยังก่อนนี่นะอาจารย์ห้อง
ใส่ถั่ว
ตัวเรือง
ใส่ถั่วเหลืองเนาะ
เหลือง
ตัวเรือง
ไปตู้เดือง
ว้าแม่ปุ้งกินมักสลีล่ะ
เป็นได้เบาลีเหนียวบ่ไปติดจักจั่นได้บ่
ยังได้อยู่ขอยว่าตายบ่
<laughs>
มันเหนียวแล้ววะ
เดี๋ยวคำจังหน่อยแล้วแม่งยีดีก็ห้องแล้วเนี่ย
เหนียวเลย โอ้มีขบเนาะอยู่นี่เนาะ
ถ้ากัน
มี
มันยุ่งก็มีเนาะ
กินข้าวกับไปทางมื้อนี้
กินแต่เช้าพูเนาะกินกินข้าวเปียกแต่เช้าพู
โอ้ย กินอยู่ห้านเพิ่น
อืม
แม่เพิ่นเลี้ยงเนาะนั่นก็เลย
อืม <laughs> กินกินเช้ามื้อ <laughs> สี่มื้อนี่
ไปกินฟรีที่ให้ตามที่มื้อล่ะ
เจ้าของห้างเนี่ย
กินสี่มื้อนี่
โอ้เจ้าของห้างที่ว่าอันบ่จันไปขายนี่ไปยักบ่จัน
บ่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 พูด
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
อยู่พูที่แม่เราโทรมาแต่พุ่นเด้มาให้ไปกินนะ
คือ แม่นเอื้อยเอื้อยเพิ่นอยู่ต่างประเทศบ่แล้วน้องเพิ่นขายอยู่พี่แล้วเพิ่นโอนเงินให้น้องเพิ่น
แมนแมน หลานเราแมน
อ๋อ
แล้วให้เฮาไปกินหั่นนะ
ห้อยเบิดเขตแล้วบ่เนาะมื้ออื่น
โดย เบิดแล้วบ่เบาลี
อายแล้วบ่กล้าไปแล้ว
เบิดบ่เบิดข่อยก็ยังว่ามื้อ
บ่
นี่
อื่นข่อยยันบ่กล้าเกรงใจเพิ่นได้ไปกิน
แม่นเลยเนาะ
<laughs> กินกิน
ฟรี
ของข้าของขายเนาะ
ชีมื้อเลยนะ
อืม
ของข้าของขาย
บ่แม่นฟรีดอกเราก็โอนเงินให้อยู่หั่นนะแต่
แมนตาเฮาบ่กล้า
แต่ว่าเขาเกรงใจเนาะ
แมน
แบบหนึงอยู่
เฮาไปสั่งกินแล้วเหรอ
สี่มื้อนะเกรงใจหักสี่มื้อนะ
แต่แมน ชีมื้อ
เกรงใจชีเวอร์
เรียนเพิ่ม
เป็นไงลุง
แซ่บอยู่เฮาช่างแต่มันเหนียวเดี๋ยวนี้
เหนียวเหนียวลีได้เบาลี
เออมันต้องอีกรอบมื้ออื่นเพิ่นว่ะอีกมื้ออื่นมันเดียว
มือพอเวลา
ขาบเดียวหอยเวลา
คือกันคาบเดียวคือกันน้องเฮิม
นะหากินข้าวเดียวกัน
บ่ต้องอย่าลื่นดอกกินคาบเดียวคือกัน
ขาบเดียว
มันจัง
ขาบเดียวคือกัน
เสียบหม้อไฟได้จังแล้วเนาะออกหาซื้อข้าวเหนียวมาบัด
ว้า โดย
โดย
เอ่อให้
อืมพอดีแล้วนี่
ซื้อ
อ่าทางนั้นแกงข้าวหมูแดง
คำเลยเนาะ
ทอด
นำ
แม่น
โดย บ่เป็นหยังเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
กินข้าวแรงแล้วก็อาบน้ำก็นอนมัน
ซื้อแต่ข้าวเหนียวก็พอแล้ว
โดย
ชื่อแต่ข้าวเหนียวเนาะ
อุปกรณ์เป็นอยู่หลายมื้อพี่น้องเอ้ยขยะนี่บ่ได้แม่นของใช้
อัน
มีแต่ของเพิ่นบ่
มีแต่ของทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
แมนแมน
ข้างหลังนี่ก็เต็ม
เพราะว่า ในห้องนี้บ่มีไผ
เบิ่งรถมันหุ่งกันน่ะ
บางหงก็จนยังเหลือสามหมากเหรอ
บ่มันเรือจำหมักแต่ไหนแล้ว
เหลือสาม
มันน้อยเรื่องของเรื่องอาจารย์เลย
ถ้ามันใหญ่ยันกินแล้วพุ่น
คะแนนมันใหญ่นี่เรียบแล้วเนาะ
ต้นใหญ่นะอยู่พุ่นหาบ่กล้าไปเอาเพราะว่านี่อันนั้นบ่แม่นเขตเฮา
แต่ว่ามะม่วงนี่คือสิเบิดหลายเติบแล้วเนาะจังซั่นเนาะโอ้ย
แม่นแม่นเบิดหลายหมากอยู่
เนาะ
แม่เป้งมาอยู่ย้ำย้
บ่แม่นของข่อยนะบ่จันเอ้ย
แม่เป้งมาอยู่ก็ไปกินมะม่วง
สายกินอย่างเดียว
ของของลุงเฮิมได้นะบ่แม่นของข่อยได้นะที่จะเปิดออกมากินเนี่ย
เนาะ
อ๋อเดือดอย่างลุงตีแม่นพุ่นบ่
โอ้ก็แต่ของเจ้าก็ลุงบุญพุ่น
โดยโดยได้อยู่
เอามาแม่
เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางลุงบุญเพิ่นก็เนาะ
จังน้อยจังน้อย
ถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ค่าพ่อเพิ่น
เก้าโมงเลย
แม่น
เบาแนว เบาบุญหั้นแหละเพิ่
แม่นแม่น
อืม
น
ทางบุญบ่ยาว
เข้าใจเพิ่นอยู่นั่นก็เลย
เพิ่นก็อยากมา
เฮาก็ว่าสิมาอยู่
นักเติบอยู่เนาะ
เพิ่นก็อยากมาอยู่
แต่ว่ามาบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ติดลูกนะเฮาก็ได้ก็
มาเฮือนแหละว่ะ
น่ะ
แบบโอ้คิดฮอดหมู่แฮงก็เลยแบบเอ้ามาซะบ่ได้เห็นหน้ากัน
อืม
พาลูกมาเนาะนี่เขียนเวลาพี่น้องเอ้ย
แต่เฮิงเลย เออ ปาลูกมาเซ็นใบลา
เต้นโป้ไว้อย่างดีเพิ่นก็
จักมื้อจักมื้อ
เขียนเขียนไปละ
เซ็นใบลาคือกัน
เซ็นจักมื้อ
เฮ้ย
น้ำคืนสองคืนนี่แหละ
น้ำ ขึ้นเนาะ
เส้นดอกนี้เพิ่นบ่อนุมัติหลายมื้อบ่อนุมัติว่าซั่น
หลายมื้อจังหน่อยสิบ่มีแนว
อืม
เออ
กินเพิ่นว่า
เว้ยยังรอถ้า
อ
อ่า
ว่าจานนั้นเมื่อกับรถไถทางใกล้
ืม
อื
ๆก็เดี๋ยวฮอด
มเนาะ
อืม
แม่นบ่
มื้อนี้ก็นั่งรถเมื่อเอง
เออบ่จันก็
บ่แม่นนะวันนี้เจ้าจะเข้าใจผิดแล้ว
เซ็นเซ็นไว้เปโป้สองสองใบหนึง
แม่น้องเซอร์น่ะ เต็มที่เลยได้สองคืนเท่านี้นะ
อ๋
โอ
อืม
ชุดๆเลยแล้วว่า
้
อเซ็นให้ได้สำนั่นบ่ว่าอาจารย์
บ่ได้
แม่น
อนุมัติได้สำนั้น
อืม
อืม
ดีบ่ดีได้ยังให้คืนเดียวซ้ำเนาะนะ
ไว้ว่าลูกลูกเป็นไอเพิ่นว่ามามาเบิ่งน้ำกันเราอะเนาะ
อือๆโอ้
เอ่อพอลองเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
รับเพิ่นก็นั่นเนาะ
เนาะเบิ่งตัวจริงนํเนาะ เอ่อ
บ่มากับบ่ได้
มาก็บ่ได้คิดฮอดจะจ้อยอยู่พี่มื้อนี้
โดย โดยโดย
แม่นๆๆคิดคิดฮอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็พี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าบอดี้ก็เป็นผู้ชายผู้เดียวเนาะ เออมีแต่ผู้หญิงเบิดอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย จังว่าในข่อยก็เชียวหน้าเชียวหลังอยู่บ่จัก
เจ้า
เนาะ
แล้วเนาะ
ได้กับทุกหัวเพิ่นน่ะ
เสีย เสียวกับบ่แพ้ไม่พุ่งดอก
มื้อนั้นคือว่า ผีดอกบ่
แมน
อ่า
เอาหลอกอยู่ไสน่ะสะทอง
พี่พี่พี่อำนี่แหละ
ห้องไหนห้องไหน
ขอขออนุญาต
ข่อยนอน
ห้องไหน
ขออภัยเด้อ
ข่อยสิ
ห้องนี่แหละ
เปิดไฟมาไว้แล้วเนี่ยเนาะลุง
ห้องที่เจ้าอยู่มือบ่
ว่า คอยสิถามเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
แมน
เนาะ
ข่อยคนขี้ย่านผีพี่น้องเอ้ย
เนาะว่าอาจารย์ข่อยก็คือกันแหละ
สิย่านเพิ่นปั่นเป็นหยังหั้นแหละ
โอ
อย่าว่าไป้
โดย
แบบว่ายังไม่นอนดอกเฮาละเข้าห้องน้ำ
มีหยังล่ะ เพิ่นฝัน
เออ
แบบว่า แบบมัน
ลุงหูว่าลุงหูว่าอยู่ห้องนี้ลุงไปเปิดห้องอยู่เมื่อกี้นี่
ได้
เนาะ
อืม
หลายไปไกลเนี่ยนี่ก็มีอยู่บ้านอยู่
เฮาว่าไปเชียงคือไปไกลแล้วคือไปอยู่แถวเดียวกันว่า
บ่อยู่พุ่นเราอยากอยู่พุ่นเลย
บ่อันเพิ่นย้ายแล้วช่วงเฮาแต่งขันแต่งหยังบอกว่า
มาใหม่จักง่าย
หม่องนี่อ่ะ บ่ตึกชูเฮาอยู่เฮาว่าไปอยู่ตึกนั้นเฮาว่าบ่มีคนอยู่เฮาว่า
เออจับ
ผิดแล้วเจ้า
ร้อย
โอ้
ผิดห้องแล้ว
เรียบร้อยบัดนี้เจ้า
ง่ายด่วนนะลุง
เพราะว่าแต่งขันได้ขันหาเพิ่นเทิงหัวแล้วก็หยาดน้ำเพิ่นบอกว่าเฮามาอยู่นี้ว่ะ
น่าสิสมเฮามาเนาะเฮามาเฮาบ่ได้ห้องบ่ได้บอกเพิ่นเนาะ
ผมเป็นยังอ่าอ่า โดยลุงอยู่หันเดี๋ยวลุงสิบอกเพิ่นออกบ่แรงนี่
แม่น
โดย
บ่
ท่านจะ
บ่อยู่นะ
เดี๋ยวห้องนี่กุฏิห้อง
โดย
ห้องพัดลมเพิ่นบ่นอน
อยู่ล่าง
เออ
โอ้ข่อยก็บ่เปิดแอร์ซะแล้วบ่แรงนี่คันฮ้อนฮ้อนก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ดอกเพิ่นก็คือสิบ่นั่นดอกเนาะ
เว้าหยอกพ่อแม่พี่น้องหยอกลุงเฮิม
บ่หยอกลุงเฮิม
อำลุงเฮิมเล่น
ไปได้ซะเนาะ
มาเลยเขาก็เหนียวแท้นี่
ไปหาอาบน้ำอาบในมันนี่มันแบบเหนียวเหนียว
หามน้ำอาบท่าก่อนได้พี่น้องเอ้
แมน
กระโตแล้วเบาลี่เอ้ย
ยบาทนี้
โดยโดยโดย
โดย ไปเปิดห้องอยู่ไกลก็แล้ว
มาเลยมากินข้าวเย็นน้ำกันเบิด
แม่นแม่น
โดยโดย
ทุกคนบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวจังมาซุ่มแซวกัน
อ่า
โดย
อันว่า
เจ้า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 
ๆโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ใส่อ้วนทอดได้เด้อสะท้องเด้อ
อืมเดี๋ยวให้
ทอดบ่
ทอดเอาบ่คือปิ้ง
น้ำมันบ่
บ่มีแล้ว
โอ้ประมาณนั้นทอดปิ้งเนี่ยมันหาหาหา
ทอด
บ่
ใช้สีปิ้งได้
บ่มีน้ำมันมีแต่อันผู้
เอาอบและ
เตาอบก็มีบ่
ออกไปซื้อ บ่มีเตาอบเด้
อบเอา
เตาย่างเลยเตาย่างแบบเขาเปิดแล้วย่างได้มีบ่บ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
เนี่ยซาดบาดพี่น้อง
เฮ็ดได้บาด
มีมีหม้อต้มนี่ก็ดีแล้ว
ทอด
<laughs> ใจก็มีหม้อทอดหม้ออบอีก
เนาะ หอพักได้จม
<laughs>
มันเถียงหน้านี่
บ่แม่นครัวเด้อแต่เนาะ
คือไพ่ได้สั่นนี่คือกองขี้เหยื่อนี่
โอ้ย จุจุก็ได้เพิ่นบ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ
เพิ่นบ่ให้บ่
ดีเลยแหละ
แม่นจุแล้วก็เฮาก็มอดเอากัน
ทานน้ำเพิ่นเนี่ยมันมี
โอ้อันนั้นเด้
อืม
วันเป่า
เราบอกว่าเราฮอดมีฮอดเตาย่างเตาหยังเราบอก
เจ้ามีอยู่นะจุบ่จัด
ไปหับเข่าเลย
มี
หับก่อนแม่
เมีย
เมียโทรมาเลย
มีเตาย่างแล้ววะ
ภรรเมียโทรมาแหละ
มีทานมีหยังอีกเราบอก
โอเคเสร็จเนาะอ่ะ
อ้าวเจ้าสบายดี
โดยโดยเอาสบายดีบ่สุขคนเนาะไปหาอาบน้ำกับพี่น้องฮ้อน
โดยสบายดีเนาะ โดยโดย
โดยโดยสบายดี
เดี๋ยวชาวท่องกันสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมันล่าง
ไปไป อยู่นำกันแล้ว
ผักเนาะแม่น ผักหวานเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งทางลุงเฮิมบ่าวจันบ่าวลาวเฮาเนาะเอามาฝากเพิ่นว่า
ล้างมือล้างมือกันละ
โดย
บ่แม่นเอามาฝากเอามาแกงสู่กันกินเนาะ <laughs> แม่นบ่ผักหวานนะเนี่ย
ผักหวานป่า
โอ้ผักหวานป่าพ่อแม่พี่น้อง อืมข่อยก็เพิ่งเห็นได้ว่าผักหวานป่านี่นะ
น้ำบ้านทำบริมีหลายหายากจัง
บ่ อืมแกงใช้ไข่มดแดงเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ผักหวานป่า
ขนมปานเพิ่น ซื้อมาฝาก
บ้านหากิน
เป็นได้ไม่ปรุงแซ่บบ่
แล้ว
อร่อยอย่างมาก
กับหิวขาวมันจ้ะ
อืม คือสิแม่นคือสิแม่น
หกโมงแล้วไม่กินข้าว
แต่ว่าเฮาเฮ็ดอันนี้บ่ยากดอกเนาะก็พอดีเพิ่น เพราะว่า ตำปกปกปกแป๊บเดียวไผตัวเขาก็มีเลยเด้ ซื้อมาแต่มื้อนั้นเนาะ โอ้ของอยู่ของกิน แกมขยะพร้อมเด้อมันจังลาย <laughs> บ่เป็นว่าของกินอย่างเดียว ไข่หมดแดงอ๋อแตกเบิดพ่อแม่พี่น้อง
จนนอนสิ จนนอนบ่
เบิ่งเป็นน้ำเบิดเนาะไข่หมดดงหมดแดงเพิ่นนี่ก็ได้โดย
เอาอีกเอาเพิ่มบ่ลุงสิต้อยให้
อีหยัง
ไข่มดแดงนะ
บ่บ่ห้างเพิ่นเพื่อนเพิ่นเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้กับบอลี่บ่ได้
ว้าวน่ะ
<laughs> อยู่เอาอยู่ นะบ่ได้เอาอยู่ ลุงเฮิม โหบ่หมดคันน่ะมันจับเส้นกระปุ้นน่ะท่วงเขาจับออกมันมันติดเส้นกระปุ้นมันตายมาให้เฮาว่าเฮาขาหมดโอ้ย ว่า ลุงเฮิมเว้าพิษแล้วเมื่อกี้นี่
นะเหรอ
หาย
สลังให้โยบอก
แม่น้องเชอแม่น้องเชอ
ทางให้อยู่
สลังให้โย
บ่ต้องดมอย่าดมดอก
ไม่ขายเป็นลูก
สลังให้โยสลังให้โย
เลยเนาะ
ก็นอนโทรหาเขา
แยกย้ายกันไปอาบน้ำอาบในแล้วก็ไปหาซื้อข้าวน้องพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มากินน้ำกันอยู่นี่แหละ คอยก็เพิ่งเห็นผักหวานป่า ก็นึกว่าเพิ่นซื้อมาพิษเมื่อกี้นี่
ชื่อ มาทั่วเลยอยากกินตำ
แม่นตำมักทั่ว
ตำทั่วบ่ห้านเก่าแล้วใช่
โดยโดยห้านั่นแหละแซ่บ
โดยโดยแต่นั้นเดี๋ยวบริเจ้าไปซื้อให้
ปิ้งปลาปลาเผา
บ่ยะบ่ยะ
ปิ้งปลาปลาเผา
มีกันแนวคอยบริกินนี่ดิ เอาจะเป็นหยังเจ้าก็เอาต้มขมต้มหยังเจ้าแหละ
แม่นต้องคมในความมักแท้เลย
โดย คือสิเบิดอยู่ดอกอันบอลี่มาเนี่ยต้มขมนะถ้าเจ้าซื้อมากก็ได้
หลายเนาะ
แมน
เอาไปไว้เอา
เพราะว่าปกติน่ะกินบ่ว่าจักเทื่อ
ฟังเบิ่งก่อนนี่บรินี่ก่อน
แมนบอลี่นี่ก่อน
ถ่ายถ่ายคลิปถามทีมงานเพิ่นก่อน
จะออกนะซื้อของกินมากินน้ำเลย
โดย
โดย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 
มีปุ้งกำลังหิวตอนนี้ เพราะว่ากินแต่เช้าๆพุ่นเนาะบ่ได้กินอีก มีแต่นั่งนั่ง
งานอย่างเดียว
บอลี่ตอนนี้ปลดกระเป๋าได้แล้วตอนนี้เนาะ
ต่อให้เมียก่อน
มีแห้งใครแน่วะ <laughs> ปลดได้แล้วมันเบา โมแมนว่าโมแมนว่าปลดได้แล้วมันหนักนะนี่ปลดได้แล้วมันเบาแล้ว
พายถุงพายถุงโทรศัพท์นี่อย่างไร
เลย อ่ามื้อนี้ก็มีหมู่มีครูมากับม่วน ใครแน่เนาะมื้อนี้ หายใจกันโล่งแน่ <laughs> ก็โอเคชนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวสะท้องกะ
หัวเต็มที่อยู่บัด
สิได้ จบคลิปแล้วโดยหัวจนอัน
เต็มที่
บัดนี้พงแก้มสีฉีกแล้วบัดนี้เนาะแบบมีแห้งแล้วมีแห้งแล้วเนาะ
เมื่อกี้เพราะมันยิ้มไปอยู่
โดยตะกี้ก็แบบยิ้มยิ้มใช้ในคลิปพ่อแม่พี่น้องเลย
เพิ่นเอิ้น
ถ้าบ่ยิ้มก็ยันอันเอียงยัน เอฟ ซี ว่าเป็นหยังคือหน้าบูดหน้าบึ้งแท้เนาะ
ยิ้มได้ก็บ่ดี
บ่ดีแมนกินลายก็บ่ดีเนาะ
บ่ยิ้มก็บ่ดีว่ะ
แมน
แต่เฮ็ดจั่งใดมันหิว
ถ้าเฮา ตอนเฮาตอนเฮาบ่ได้กินเฮาก็บ่ได้ทายเนาะพ่อแม่พี่น้องคือตอนเฮาทายนี่คือเฮากินเนาะ ก็มีแต่อัน ก็ เอฟ ซี ผู้ใดแบบบ่บ่มักเฮาหรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณที่เขามารับชมคลิปเฮาเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่สะท้องก็ดีใจเนาะที่เม่นมาเออ สะท้องก็มีกำลังใจพ่อแม่พี่น้อง
นิดหน่อยเขามาเห็น
ทุกคอมเมนต์โดยทุกคอมเมนต์เนาะที่เฮาเห็น คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจสะท้องก็ป้าพอฟังแล้วก็จนน้ำตาอยากไหลแบบมีแห้งนะพ่อแม่พี่น้องมีแห้งมีแห้งสู่ต่อเนาะถึงสิเมื่อยซำใดก็มีแห้งนะ แบบบางคนก็แบบดีดีนะ แต่ว่าคอมเมนต์ตัวใดบ่ดีก็มีแห้งคือกันนะ <laughs> บ่แม่นว่าบ่มีแห้งได้แบบดีใจนะเอออย่างหน่อยเพิ่นก็ยังมารับชมคลิปเฮาแม่นบ่
แม่
อ่าอย่างหน่อยเพิ่นก็มาเห็นเฮากินนะ <laughs> ก็
แม่
บ่มักผู้ใดแบบว่าบ่มักบ่บ่นั่นก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เป็นหยัง ก็ดีใจคือเก่าที่เขามารับชมคลิปเฮาเนาะ ดีกว่าเพิ่นบ่มาเบิ่ง เพิ่นมาเบิ่งก็ดีแล้วเนาะ
ดีแล้ว ดีแล้วเพิ่นยังก็แวะเข้ามาเบิ่งว่าเฮากินหลายอยู่
<laughs> แม่น มาเห็นตอนเฮากินดิตอนเฮาบ่กินเฮาก็บ่ถ่ายแล้วเนาะแม่นเฮาก็บ่มีแนวสิกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละอันนี้ก็คือทาง
แม่
ทางลุงเฮิมทางเพิ่นเนาะ พุ่นแหละของฝากจากท่าแขกพ่อแม่พี่น้อง เอามาฝาก กะ
เอาชมไว้อ่ะ
แม่นอันนี้สมปลาเนาะเพิ่นก็ซอยแบบซอยซื้อซอยหยัง อันไม่ค่า ข้างทางหยังแหละพ่อแม่พี่น้องซอย พ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้เฮากะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่บัดนี้ กับคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ สบายดีแม่ปุ้ง
สบายดี
โดย